มาเป็นแบ็ค
ยัง
เอ้า
เฮียอะไรมึง
ทำอะไรอ่ะ กดออกเลย
เออ
อ๋อดับจอย
เอา
โอเคครับ
สามสี่
ยังยังเปิดแฟลชทิ้งไปทำไมเนี่ย
เอาสามสี่
เอ้า แกนี่
เอาเร็วเร็ว
สมองเพื่อนกู
เร็วเร็วเร็ว
ตั้งกูขำสัตว์แล้วนิว
Action
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพจังหวัดนครราชสีมา ที่ชั้น แปด ห้อง แปดหนึ่งแปด แผนกพยาบาลผู้ป่วยสมอง อายุรกรรม และผู้ป่วยทั่วไป ขณะนี้กำลังสัมภาษณ์คุณภพธรสุวรรณสุวรรณอะไรวะสุวรรณภา
สุดสุดแล้วสุดแล้วพอ
หมอโอ๊คนี่เองครับ เราจะสัมภาษณ์นะครับ เป็นอะไรถึงมาเข้าโรงพยาบาลครับ
เออเป็นไข้มั้งครับ เจ็บซะขนาดนี้
หัววิ่งชนกระจก
ทราบอยากทราบว่ามีแผลตรงไหนบ้างครับ มองกล้องครับ
เปิดให้ดูไหมครับ
ไปหาของกิน
อยากเปิดไหมครับ
เป็นเท่าที่เห็นครับ
อยากเปิดให้ดูไหมครับ
คือตอนนี้ผมไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็นครับ
คุณก็ไม่ใส่แว่นมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ขี้เกียจใส่ครับ
พอเถอะพอเถอะ
มึงเล่นเฮียอะไรกันอยู่กูไม่เข้าใจเลยครับ
คำถามต่อไปครับ
เพื่อนเพื่อน
เกิดเหตุที่ไหนครับ
ข้างๆคุณนะครับ
แก่งกระจาน
ในในบ้านเดียวกับที่คุณพักอยู่ตอนนั้นนะครับ
คนอื่นเขาไม่รู้รู้แล้วครับกูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ได้ไหม
ค่ายครับ
แก่งกระจาน
เกิดเหตุไหนครับ
ค่ายไอ้บลัสซึนรีสอร์ทอะไรสักอย่างอะครับ
แลนบิสบัลซื้อบัลซื้อ
ไม่ทราบว่าคานอยู่ที่ไหนนะครับ
แลนบีส
แลนบิส
อยู่ในอยู่อยู่ที่ช่อง
อะไรนะ
อยู่ที่ช่องปากช่องปากใช่ไหม
ช่องปาก
เออยังจำชื่อห้องได้
แอล บี สาม
อยู่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมา
อำเภอช่องปากครับ
อาการเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ซึ่งเหม็นมาก
ก็กำลังฟื้นตัวอยู่ครับเฮ้ยฟื้นแขนครับตัวตัวตัวอยู่ดีครับฟื้นแขนครับ
ตัวอยู่ดีจะฟื้นแขน
จะไปโรงเรียนนั่นมันไหนครับ
ไปโรงเรียนได้วันไหนครับ
สบายมาก
เพราะมึงอ่ะ
ก็หายเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นแหละครับ
ชาติไหนครับ
ก็ไม่เกินชาตินี้หรอกครับ
โอ้ครับ
อย่ากวนตีนครับ
ถ้าเกิดชาตินี้ไม่หายทำไงครับ
ก็ไปชาติหน้าสิครับ เออ
เออคิดดู
ถ้าเกิดไปชาติหน้าวัดไหนครับ
เออว่าส่วนสูงสิครับ
อ๋อศาลา
สาราสี่ซอยแปด ข้างห้องน้ำสอง
วัดคลอง
เอาตำบลเลยตำบล
พิธีกรกวนตีนมากเลยครับ
สาราสี่ซอยแปด
ใครอยากถีบก็กดไลค์
เออขอเรียกเป็นข้าวมันไก่ได้ไหมครับพอดีว่าไม่ไม่ชอบให้กินข้าวต้มอะครับ
อ๋อครับครับ
ไม่มีรสชาติครับ
ไม่ตอนนี้จะเป็นช่วงสัมภาษณ์คนหนึ่งครับ interview คนหนึ่งครับอ๋อคุณบุญกุศลครับ บุญกุศลสั่ง ไม่ทราบว่ามีคำถามไหมครับ
หมอถามจริงเถอะทำไมต้องใส่หมวกด้วย
พอพอ
เออคือเป็นคำถามที่
กวนตีนมากครับ
พอพอ
อยู่นะครับ
ซุปตามาซุปตาซุปตาเป็นซุปตา
เออไม่ไม่ครับ
อ่ะคำถามต่อไปครับ
ไอ้ตุ้ย
ถามว่า
คำถามที่คุณอยากถามครับ
ทำไมทำไมหมอถึง
ถ้าชอบกดไลค์ด้วยนะครับ
Because of you
หมอบอกหมอบอกว่า because of you นะครับ
Because of you
คำถามต่อไปครับคำถามต่อไปครับ
ขอผ่าน
ขอผ่าน
ทำไมสูงจัง
คำถามว่าขอผ่านครับ
ทำไมมิกสูงจังล่ะครับ
เออก็ไม่ผ่านไม่ผ่านครับ